เปิดหน้าใหม่ล่าสุดแม่ศิตางศ์เวอร์ชั่นทำศัลยกรรมสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ แม่ศิตางศ์เผยโฉมหน้าใหม่ล่าสุดหลังศัลยกรรมหน้าใหม่ได้ 3 วัน มีอาการบวมเล็กน้อยสามีดูแลดีมาก ภายหลังศิตางศุ์ บัวทองหรือแม่ศิตางศ์คนดังในโลกออนไลน์ เจ้าของวลีฮิตส้มหยุดที่เข้ารับการศัลยกรรมหน้าใหม่ จนชาวเน็ตแห่แชร์ภาพในโซเชียลจำนวนมาก ล่าสุด 11 มิถุนายน 64 ศิตางศุ์ บัวทองได้อัพรูปภาพลงเพจเฟซบุ๊กระบุว่า วันที่ 3 บวมเล็กน้อยสวยอยู่ที่แปลว่าสวย คอมเมนต์มาแม่รออยู่ นอกจากนี้แม่ศิตางศ์ได้ไลฟ์สดแคปชั่นว่า เรามีเรา โดยมีแฟนหนุ่มโพสต์ป้อนข้าวอย่างน่ารัก ขณะที่แฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และอยากเห็นโฉมหน้าใหม่ของแม่ศิตางศ์เวอร์ชั่น 2021